กลับมาในช่วงนี้ครับอาจารย์ครับเรายังอยู่กับรายการ
ครับใน สโมสร เยาวราช
เนี่ยแล้วผมจะพูดจีนได้ไหมล่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับนี่แหละครับเขาบอกว่าสโมสรเยาวราชสโมสร
ไทยวะวันนี้
เยาวราชสโมสรเห็นไหมพอให้อาจารย์ลองพูดไทยดูอาจารย์ครับพูดงงดีนะครับแค่ว่าอาจารย์พูดภาษาจีนผมก็พูดภาษาไทย
ครับ
นะครับผมรายการของเราเป็นรายการที่ชื่อว่า
ไทยวะวันนี้
เยาวราชสโมสรนั่นเองนะครับ <laughs> ลองภูมิกันครับเราลองภูมิกันนะครับเมื่อไงเป็นยังไงครับอาจารย์เมื่อสักครู่นี้
โอ้เพราะนะฮะ
นะครับมีเพลงนักร้องลูกทุ่งหมอลำ
ใช่เพราะมาก
นะครับ
ลูกทุ่งนี่เสียงผมรู้สึกว่านักร้องมันก็เสียงมันก็ดีแล้วทำนองของลูกทุ่งมันก็เพราะ
ครับ ครับ
เหมือนกับงิ้วอะไรเนี่ยของผมว่าใช่
ครับ อาจารย์สังเกตไหมครับว่าถ้าหากว่าเป็นนักร้องทางอีสานเนี่ยเป็นลูกทุ่งหมอลำเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ดนตรีหรือเมโลดี้เนี่ยจะค่อนข้างจะ
เหมือนงิ้ว
เสียงดนตรีเนี่ยจะค่อนข้างจะคล้ายๆกับดนตรีจีนเพราะเขาจะมีซอเข้ามาช่วยนะครับมีซอมีพิณเข้ามาช่วย
ใช่ครับ อ่า ถูกต้อง
อย่างถ้าเป็นทางงิ้วหรือดนตรีจีนเนี่ย
ครับ
นอกจากซอแล้วเขาก็จะมีขิมมีตะเข้ใช่ไหมฮะ
มีขิมมีตะเข้มีพินก็
แล้วก็มีอะไรอู่เจิ้ง
อ่า
ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะนะฮะใช่ไหมครับแล้ววันนี้เมื่อกี้เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้
ใช่กูเจิ้งกูเจิ้งกูเจิ้ง ครับ
มีนักร้องไทยนะครับซึ่งเป็นลูกทุ่งอีสานเนี่ยมาโชว์แล้ว
ครับ
ทางอาจารย์มีอะไรล่ะ
ก็เมื่อกี้ผมพูดถึงว่าลูกทุ่งมีไข่กับเสียงเมโลดี้หรือว่าการร้องของลูกทุ่งเพลงในทำนองเหมือนกับร้องงิ้ว
ครับ อย่างก็ร้องงิ้ว
ใช่
แล้วถ้าเกิด
เอื้อนกันเอื้อนอันนี้เพราะมากนะ
อ๋อแต่ผมว่างิ้วเนี่ยเขาจะใช้แบบคีย์ที่สูงนะฮะ
ครับแล้วคุณรู้ไหมคุณตั๊กว่างิ้วในประเทศไทยเนี่ยมันมีกี่ชนิด
คีย์ที่ อ๋องิ้วในประเทศไทยที่ผมรู้ก็มีงิ้วแต้จิ๋วแหละครับ
ครับ
ฮะ
จริงๆงิ้วของประเทศจีนมันมีตั้ง200กว่าชนิดแต่อยู่ที่เมืองไทยตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงิ้วแต้จิ๋ว
โอ้ ครับ
นอกจากงิ้วแต้จิ๋วยังมีงิ้วไหหลำนอกจากมีงิ้วไหหลำยังมีงิ้วชนิดหนึ่งคุณอาจจะไม่เคยได้ยินเลย
มีงิ้วไหหลำด้วยครับ ฮะ
นั่นก็คืองิ้วกวางตุ้ง
ก็ งิ้วกวางตุ้ง
ใช่
มีเหรออาจารย์
ไม่
ผมเคยเจอพวกผักคะน้าพวกผักบุ้งมีกวางตุ้งฮะ
เฮ้ย อันนี้คือการร้องงิ้วไม่ใช่นะ
เอาเหรอผมนึกว่าผักมาโถ อ๋องิ้วกวางตุ้ง
ใช่
ไม่หาดูได้ยากเหมือนกันใช่ไหมฮะหรือไงเพราะว่าตามศาลเจ้าเนี่ยผมมักจะไปเจอแต่งิ้วแต้จิ๋ว
ครับ ใช่ ถูกต้องทีแรกงิ้วกวางตุ้งค่อนข้างจะหาฟังยากแต่ว่าผมว่ามีบุคคลหนึ่งอยู่ในประเทศไทยคนนี้คือ
ใช่ไหมฮะ
นักธุรกิจน่าชมเชยมาก
ทำไมฮะ
ท่านรัก งิ้วกวางตุ้งมากแล้วก็ทุ่มเทให้กับงิ้วกวางตุ้ง โดยทิ้งทั้งกายทั้งใจ
ครับ
นะท่านนี้ก็ไปถึงปารีสไปถึงไต้หวันไปถึงประเทศจีนนะนำขอ้งว่าคือส่งเสริมให้งิ้วด้านกวางตุ้งอยู่ในประเทศไทยเพื่อไม่ให้งิ้วของกวางตุ้งมันจะสูญหายในประเทศไทย
โอ เป็นคนไทยหรือเปล่าฮะหรือคนจีน
น่าจะเป็นตอนนี้เป็นคนไทยแล้วมั้ย
อ๋อคือเป็นคนจีนที่มาอยู่ในผืนแผ่นดินไทย
ใช่ถูกต้อง
แล้วท่านผู้นี้ก็อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของงิ้วกวางตุ้ง
ครับ ครับ ใช่ครับคุณอยากฟังไหมเดี๋ยวฟังว่าอะไรคืองิ้วกวางตุ้งแล้วเดี๋ยวเราเชิญเขามาคุยต่อแล้วผู้นี้ใช่ผู้นี้ไม่ใช่เป็นคนธรรมดายังเป็น
ซึ่ง จริงครับป่ะ
แม่
ฮะ
ดาราด้วย
เป็นแม่ของ
<laughs> อะไร
ดาราภาพยนตร์ด้วยครับ
ใช่ใช่ใช่
เราบอกได้ไหมครับว่าเป็นแม่ของใคร
อุบไว้ก่อนเดี๋ยว
อุบไปอีก
ฟังเขาร้องเสร็จแล้วเราเชิญมาคุยดีไหม
อาจารย์พูดสองอย่างแล้วเนี่ย อยากเห็นไหมอยากรู้ไหมพอเป็นแม่ดาราอีกสักอยากผมเดี๋ยวผมนึกเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมนึกตามไปด้วยนะครับว่ามีดาราคนไหนครับที่เป็นเชื้อสายจีนแล้วหน้าแบบออกจีนๆ
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวดูคุณแม่เขานะครับว่าจะหน้าเหมือนคุณลูกขนาดไหน
ครับ
เราไปชมกันเลยนะครับอาจารย์เชิญครับ
ครับ เชิญครับ
以电阴心其树上。
明珠萬果櫻花喎。
如此断肠花烛夜。
不須是淚伴新婆灑翠。
知道。浪花滿天蔽月光，借一杯付千鳳台上，大女花帶淚上香，願喪心會是爹娘。我偷偷看，偷偷望，佢帶淚帶淚暗悲傷。我盼大英皇，怕駙馬識亂鳳配，不甘信愛伴啊我臨泉陽。
全心啊盼望能共合作，鴛鴦侶相會逢，全台常在設身房，地府陰司裏再覓那平啊陽滿河。
花子啊金信座，花燭夜難為駙馬飲砒霜。
江山被災葉，金仙帝恩千丈，與妻雙雙求問帝我。
花中鳳啊賣白花，誰該願看花燭花血光？紅關淚你痛啊賣葉網，好英俊啊嚟一花燭心心花，再合緊交配，無緣終身房，待千秋歌陣，諸父阿媽在靈牌上。
將柳陰當做芙蓉醬，明朝鳳馬鞍新娘，夜半挑燈有心作批狀。
地老天荒，清風永配之王，夜夜夫西宮啊拜，相交配居我。
遞過金杯，萬煙輕上，將披上帶淚，方落葡萄上。
合歡與君追夢鄉，
碰杯共到夜台上。
白花官替在簾中，
駙馬家墳無收藏，
相擁抱，
相會薄，
相
相知有
知有樹，
後路帝女鄉。帝
後路帝女鄉。
女化，
长伴有心郎，
夫妻是去
去處
也
也
空無恙。
คุณผู้ชมครับเรายังอยู่กับรายการเยาวราชสโมสรนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นะครับที่คุณผู้ชมได้ชมไปนะฮะถือได้ว่าเป็นบุคลากรจีน ถ้าหากว่าคุณผู้ชมคิดอย่างผมนะครับเมื่อสักครู่นี้ขณะที่ผมนั่งชมอยู่เนี่ยครับผมก็หลับตาและนึกภาพไปด้วยว่า นักร้องทางด้านซ้ายมือนะครับจะต้องแต่งตัวเป็นอย่างไร นักร้องที่ด้านขวามือต้องแต่งตัวอย่างไร ใครคือพระเอกใครคือนางเอกใครคือคู่พระคู่นาง ต้องไปถามอาจารย์เม้งกันแล้วครับเพราะอาจารย์เม้งจะเป็นผู้แนะนำเราครับเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับยินดีต้อนรับประธาน เจ้าหยิดเหม่งในสีเสเจียงทงไม้เนี่ยประธานกิตติมศักดิ์ 何历史
ครับผมสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่าน
ผมก็ไม่บังอาจเอื้อมนะฮะเพราะผมก็พูดภาษาจีนไม่ค่อยคล่องนะครับ
ครับ
อาจารย์มีชื่อไทยไหมฮะมีชื่อไทยไหมครับ
มีไหมฮะท่านประธาน
มีค่ะคุณจันเพ็ญค่ะ
คุณจันเพนนะฮะครับผมและอีกท่านหนึ่งครับ
คุณจันเพนนะฮะแล้วทีนี้
เบญจมาศค่ะ
เบญจมาศนะครับผมเมื่อสักครู่ที่เราดูไปอะฮะ
เบญจมาศ ครับ
ผมไม่ทราบว่าระหว่างคุณจันเพนกับคุณเบญจมาศใครได้เป็นพระใครได้เป็นนางฮะ
นี่คุณเหินเนี่ยเขาเล่นเป็นจบพระ
ตัวพระนะฮะ
เสียงเหมือนผู้ชายใช่ไหม
อ๋อครับ
คุณประธานจิวนี่เขาโจเย่หมิงเขาเล่นเป็นนางเอกนะฮะสองท่านนี้เขาเป็นจริงๆเขาเป็นคนกวางตุ้งโดยตรงที่มาจากฮ่องกง
ครับ อ๋อ ครับ
ใช่
นะ
แล้วพอตอนร้องเนี่ยขนาดไม่ได้ใส่ชุดนะฮะทั้งสองท่านยังแบบยังมี แบบลีลาไล่ลำอ่ะ
นี่แม้แต่สองท่านนี้เป็นสมัครเล่นแต่ไปมาหลายประเทศแล้วนะ
แบบ อ๋อเหรอครับ
การแสดงของวิชาความสามารถของท่านก็เหมือนกับ มืออาชีพไปแสดงที่ไหนคุณแม่ก็ไปแสดงถึง
โอ้ไม่ใช่
ปารีสใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวอาจารย์ทำไมอาจารย์เรียกคุณแม่ฮะ
เดี๋ยว นี่ตอนนี้พูดเลย
เป็นลูกบุญธรรม
ทำไมอาจารย์เรียกคุณแม่ผมงงอ่ะคุณผู้ชมงงไหมฮะทำไมเรียกคุณแม่อ่ะ
คุณรู้ไหม คุณเนี่ย ประธานเจ้าเนี่ยเจ้าเยี่ยหมิงเนี่ยเขาเป็นใครรู้ไหมเมื่อกี้ผมบอกว่าไง
ครับ ฮะ
ท่านมันเป็นแม่ดารา
อ๋อเป็นคุณแม่ดาราท่านหนึ่งชื่ออะไรฮะ
แม่ ใครไหม นะคุณไดใช่ไหมไดก็เรียกไดนะ
อ๋อ
ผมเลยตามไปคุณได
น้องไดแดงหน้าโอ้โหถึงว่าจะมาโครงหน้าเหมือนแล้วผมก็เอ๊ะ
ใช่ ผม
หน้าเหมือนเหรอ
ทำไมน้องไดทำไมอายุมากขึ้น
น่าเหมือน นะ
<laughs> ตอนเข้ารายการอ๋อนี่คุณแม่ใช่ไหมฮะ
ทีนี้ คุณแม่คุณได
อ๋อคุณแม่น้องไดครับผมไม่อยากเชื่อเลย
แม่ดาราผมเลยตามไม่รู้จะไปเรียกอะไรก็ตามคุณไดบอกคุณแม่คุณแม่เหียคุณแม่วะ
ก็เลยเรียกคุณแม่อ๋อ
ก็เลยติดปากมาตรงนี้ แล้วก็รู้ว่าคุณแม่นี่เขา รักศิลปะ งิ้วกวางตุ้งมาก
ครับ
ท่านแม้แต่ทำธุรกิจใหญ่
ครับ
แม้แต่ลูกสาวเป็นดาราแล้วก็แม้ว่าเวลาลูกสาวไปแสดงอะไรท่านก็ต้องไปติดตาม
ครับ อื
แต่ว่าเขาก็ทุ่มเทให้กับกายกับใจนี้มาทำงานส่งเสริม
ม
ด้านงิ้วของกวางตุ้ง
ครับ
นะโดยที่บางทีไม่ว่างแม้ไม่ว่าเท่าไหร่ก็ทิ้งงานไป
อื
ขอให้มีงิ้วที่ไหนก็ไปไปถึงปารีส
มครับ ครับ
ไต้หวัน
ฮะ
ไปถึงประเทศจีนกวางโจวมาเลเซียและสิงคโปร์แล้วก็ได้รับรางวัลตั้งเยอะตั้งแยะ
จีนแดง ไต้หวัน สิงคโปร์
อืม
ยังเคยแสดงที่เมืองไทยที่ผมเชิญไปแสดงที่ธรรมศาสตร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปีนั้นที่แสดง
นานแล้ว
หารายได้เข้า
อืม
ทูลถวายให้กับท่าน
ครับ
พระเทพนะครับ
คุณแม่ฮะคุณแม่ครับคุณแม่ไปแต่ละประเทศไปแต่ละประเทศเนี่ยคุณแม่ได้ไปเผยแพร่เหรอฮะหรือไงครับ
ค่ะ ก็เราเป็น
ทำกุศล
ตัวแทนประเทศไทยออกเพราะว่ามีทุกประเทศทั่วโลกมาจอยกันในงาน
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
ที่บอกว่าวัฒนธรรมจีน
ครับแต่คุณแม่ก็ไปเน้นเรื่องของงิ้วกวางตุ้งใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ค่ะทุกคนที่มาจากประเทศไหนต่างๆก็ไปเผยแพร่วัฒนธรรมกวางตุ้ง
เข้าไปก็
อ๋อคือเหมือนกับเป็นตัวแทนของประเทศไทย
ค่ะ งิ้วกวางตุ้ง
ใช่เพราะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
งี้กวางตุ้งมันอยู่ในประเทศไทยค่อนข้างจะหายไปแล้ว ทีนี้แม่ก็พยายามคุณแม่ก็พยายามอนุรักษ์ตรงนี้แล้วก็ทำจริงในการแสดงก็ไม่ใช่เป็นอาชีพคือว่าเป็นการพาณิชย์นะเป็นหาทุนหรือทำกุศลทั้งนั้นเลยหารายได้มันจะ
อืม อืม แล้วคุณแม่ไปด้วยกันกับคุณพ่อไหมฮะ ไม่ได้เป็นตัวพระแล้วนี่คุณแม่เรียกคุณพ่อ
เป็นแฟนเป็นแฟนเป็นแฟน
คู่กันคู่พระคู่นาง
ไปด้วยกันด้วยเหรอฮะ
บาง
ต้องเรียกว่าอาจารย์เลยนะครับ
บางครั้งบางครั้งค่ะ
เป็นบางครั้งนะครับ
การแสดงเขา
ครับผม
สองท่านนี้คู่พระคู่นางกันแสดงดีถามคุณแม่เถอะแล้วคุณแม่มาแสดงอย่างเงี้ยแล้วคุณไหนเขาเล่นงิ้วเป็นไหมนะ
เออนั่นน่ะสิครับ
เขาก็
เออคุณไดเล่นเป็นไหมน้อง
เคยสอนเขาไหมสอนงิ้วได้ไหมเห็นเขาไหม
น้องไดเล่นเป็นไหมอะฮะ
จำกับหลายคำเพราะตอนที่คุณแม่ฝึกที่บ้านเขาก็
ครับ
ทำฟังฟังฟังจนเขาชิน
อ๋อ
แล้วคุณไดอาปาเห็นว่าคุณไดส่งเสริมไหมว่า สนับสนุนคุณแม่เล่นงิ้วไหมหรือว่าบอกแม่อย่าเล่นงิ้วเลยข้าเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ย
เออว่า อืม
เราบอกว่าต้องฟังต้องส่งเสริมแล้วอีกหน่อยอ่ะเดี๋ยวสูญหายไปแล้วก็
อืม
คือคุณไดเขารู้ว่าไอ้งิ้วนี่เป็นศิลปะเป็นศิลปะการแสดงของจีน
วัฒนธรรม งิ้วอ่ะ ใช่
ครับ
ชนิดหนึ่งที่สูงสูงมากมีคุณค่ามากๆเขารู้ตรงนี้ไหมฮะ
อืม ครับ
เขารู้แต่เขาก็บอกว่าไม่ฮิต ไม่นิยม
ไม่เห็น
อ๋อก็คือหมายถึงว่าไม่
เหรอ
<laughs> ไม่เข้าใจด้วย
อ๋อคือไม่เข้าใจเพราะคุณไหนเขาไปเรียนส่วนใหญ่เขาไปเรียนศึกษา
อืม
จากทางตะวันตกใช่ไหมได้ความรู้ความอะไร
อ๋อ ก็คือน้อง
วัฒนธรรมประเพณี
น้องไปโตที่เมืองนอกใช่ไหมฮะอ๋อแล้วก็เลยกลับมาก็คือจริงๆแล้วคุณแม่แต่ก็ถือว่าโชคดีนะฮะ
อิง ไปทางนู้น ครับ
ที่คุณแม่เนี่ยยังเป็นผู้นำและเป็นผู้อนุรักษ์
ใช่
ศิลปวัฒนธรรมจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งงิ้วเลือกงิ้วของกวางตุ้ง
ครับ ครับ
นะฮะ
นำชื่อเสียงมาตั้งเยอะตั้งแยะมาให้ทางประเทศไทยและก็ให้ทางคนกวางตุ้งในประเทศไทยด้วย
ครับ อืม
เห็นไหมท่านไปหลายแห่งแต่ละแห่งก็
เออมีเนี่ยฮะเห็นผมเห็นมีโล่มีอะไรเยอะแยะเลยครับ
นี่เห็นไหม ที่
ที่ปีที่แล้วอันนี้ไปปีที่แล้ว
นี่ไป นี่เนี่ย
ที่ไปฝรั่งเศสปีที่แล้ว
2010年巴黎国际华人乐器啊
ปารีส 国际华人乐
อ่ะให้กล้องดูให้กล้องจับให้กล้องจับ
มันเ
นี่ปารีสไปปารีส มีภาษาอังกฤษอยู่
อ๋อ
ป็นทั่วโลก
ในเป็นทั่วโลก
มาเจอกันที่แต่ละ
เหรอครับ
ครับ
ประเทศแต่ละปีแต่ละประเทศเราก็
นะ
อ๋อ
อยากให้
แล้วนี่ คือ คือเฝอซันประเทศจีนเนี่ย
ประเทศ
เฝอซัน是粤剧曲艺社促进会对ไหมประเทศจีนเนี่ยท่านนะนี่รางดี
อันนี้ เพราะ เป็นถือว่าคุณแม่นี่เป็นคนไทยคนหนึ่งเลยนะฮะที่นำเอางิ้วของ
แล้ว ครับ
ภาษากวางตุ้งไปเผยแพร่ที่ประเทศจีนเอา
ครับ
แล้ว
ครับ
สิ
ก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยด้วย
ครับแล้วแม่
เห็นไหมฮะเอา
นี่ก็เป็นรางวัลที่มาจากสิงคโปร์ใช่ไหม
นี่ไปสิงคโปร์
สิงคโปร์
สิงคโปร์
ครับ แล้วแผ่นใหญ่ๆข้างล่างเนี่ยฮะ
ครับปีไหนฮะเนี่ยปีไหน
อันนี้ปี 2007นะคะ
ปี
อ๋ออุ้ย
ก็มาหลายปีมาแล้ว
ครับผม
หลายปีแล้วก็มีอย่างปีอันนี้มันคือปีกาย
แผ่น อยากรู้แผ่นข้างล่างฮะแผ่นข้างล่างรู้สึกว่าผมงงๆอยู่มีอะไรเยอะแยะเลยครับ
แผ่นข้างล่างคือชาวจีนพ้นทะเลจากหลายประเทศ
ครับ
คือประเทศ
ใช่กัมพูชา
เวียดนามกัมพูชาและประเทศเรา
อืม
ก็แต่ละประเทศก็ในอาเซียนแต่ละประเทศคนจีนพ้นก็มี
ก็มีคนจีน
อ๋อก็มีคนจีน
คนรักอนุรักษ์ตรงนี้เหมือนกันแต่ว่าในประเทศไทย ท่านประธานหรือคุณแม่น่ะนะตอนนี้ได้ตั้งอะไรสมาคม
สมาคมงิ้วกวางตุ้ง
งิ้วกวางตุ้งขึ้นมาใช่ไหม
ในประเทศไทย
ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ามีคนสนใจและให้การสนับสนุนพอ
อ๋อ
ค่ะเราต้องให้อาจารย์มาสอนทุกอาทิตย์แล้วก็
สมควร ครับแล้วคุณแม่มีโครงการอะไรที่บอกว่าจะจัดการแสดงร่วมกับ
ฝึกให้ ร้อง
อะไรในปีไหนปีนี้หรือว่าจะเชิญทั่วโลกเลยใช่ไหมทั่วโลกที่มาเล่นอย่างนี้
ก็เดี๋ยวต้องทุกคนต้องพร้อมก่อนว่าร้องได้เก่งก่อนไม่งั้นพอประเทศอื่นมาเก่งๆประเทศไทยต้อยเขา
ครับ ครับ
ไม่ดี
ก็ต้องส่ง
เลยต้องฝึกให้ สมาชิกเราร้องได้เก่งๆก่อน
แล้วตัวคุณแม่ มีนโยบายอย่างเงี้ยนะฮะคืออยากเปิดสมาคมเปิดชมรมเนี่ยแล้วก็เพื่อจะสอนบุคลากรรุ่นหลังใช่ไหมครับให้เป็นงิ้วกวางตุ้งคุณแม่ได้มีสอนเองด้วยไหมครับ
ครับ
คุณแม่ยังต้องเรียน
อ๋อเหรอครับแล้วคุณพ่อล่ะครับ
รู้อยู่ค่ะ คุณพ่อ
คุณพ่อไม่สอนมาฮะ
<laughs> ช่วยกันนิดหน่อยฮะ
อ๋อช่วยกันนะครับช่วยกันนะครับอ๋องั้นแสดงว่าถ้าคุณแม่พูดแบบนี้แสดงว่าการเรียนงิ้วหรือว่าการเรียนภาษาจีนเนี่ยก็ไม่มีวันสิ้นสุดถูกไหมฮะ
ช่วยกันหน่อยฮะช่วยกันฮะ
ไม่มี
ศิลปะการแสดงนี่มันของมันคือสูงมากนะถ้าเรียนไม่จบ
มัน ไม่มี
ก็ผม
ผู้ที่เก่งก็ต้องเรียนไปอยู่เรื่อยๆเพราะว่าแต่ละคือเทคนิคการแสดงมันศิลปะการแสดงมันแต่ละชั้นแต่ละชั้นแต่ละรุ่น
ครับ อืม
แต่ละรุ่น
ครับ
คุณแม่ สวยมากเลย
ครับนี่ผมก็งงผมนึกว่าคุณ
เนี่ย
นึกว่าใครมาดูอ้าวคุณแม่บอก
กล้องจับได้ไหม เนี่ย
ที่เราไป
ดู เนี่ย
ชอบชุดเพราะชุดมันเป็นศิลปะอีกแบบ
ครับ
เห็นไหมฮะ
หนึ่ง
คุณแม่สวยมากแต่งในชุดเนี่ย
นอกจากการร้องการแต่งตัว
ในชุดนี้คืออะไรบูเจ๊กเทียนในชุดอะไรเนี่ย
วูชทีนใช่
นี่ดูชุดนี้ครับคุณผู้ชมครับ
บูเจ๊กเทียน
ชุดนี้ นะครับสวยมาก
ชุดนี้ก็ตีหนุ่ยว่าที่เมื่อกี้ร้องก็ต้องแต่งอย่างนี้ถ้าตีหนุ่ยว่าต้องแต่งอย่างนี้
มีทั้งพระทั้งนาง ครับ
อ๋อที่ร้องสักครู่นี้นะครับ
เมื่อกี้ต้องแต่งอย่างนี้
ต้องแต่งอย่างนี้ค่ะ
อ๋อต้องแต่งอย่างนี้เลยนะฮะแหมผมก็นึกภาพตามไปเลยนะครับนี่อย่างนี้เลยนะครับ
เนี่ยที่นี่ว่า
เขาร้องเสร็จแล้ว
นะฮะ
แล้วก็เติมยาพิษตายเลย
อ๋อเหรอครับ
คือคุณแม่นี้เขาเล่นได้ทั้งพระทั้งนางนะนี่คือผู้ชายนะเป็นตัวพระเอกเขาเรียกว่าเป็นพระเอกอันนี้คือนางเอกใช่ไหม
ครับ อืม
นี่คือนางเอกนะ เออ การแต่งกันคือว่าคุณแม่ว่าจะแต่งขึ้นมานะ
แค่ชุดก็เป็นศิลปะแล้ว
ครับ
นะ
ใช่
ไม่ต้องชุดฮะเอาแค่แต่งหน้าเนี่ยฮะแต่งหน้าก็ต้องศิลปะแล้วนะครับถ้า
อืม
ใช่ค่ะ
เกิดแต่งไม่เป็นนี่คือเขามีกำหนดบอกไหมครับว่าผู้หญิงต้องแต่งอย่างไรผู้ชายต้องแต่งอย่างไรมีไหมฮะ
แต่งเสร็จแล้วมันกระชับอายุเราอ่ะ
อ๋อ
ครับ
หมายถึงว่า หน้าตาเนี่ยครับถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นตัวนางจะต้องแต่งแบบไหนเป็นตัวพระต้องแต่งแบบไหนมีไหมฮะมีแบ่งไหมครับ
ก็มีค่ะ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 อย่างที่แบบเนี้ย
เราจะสังเกตยังไงฮะ
ที่ผม
อ๋อสังเกตตรงผมกับตรงหมวกที่ใส่นะฮะ
ที่ ที่คิ้วที่คิ้วอะไรอย่างนี้เนาะ
คิ้วด้วยค่ะคิ้วด้วยค่ะ
การแต่งตัวนั้นมันแต่ละศิลปินแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นมีการคิดมีการจินตนาการเอาแล้วก็มีการพัฒนาคือหลักๆมันก็ต้อง
อืม
ให้ความสวย
ครับ
และให้ตรงกับ บุคลิกหรือว่าตรงกับตัวละครตัวนั้นๆ
ครับ
ใช่
เห็นอาจารย์บอกว่าการเล่นงิ้วเราพูดถึงเรื่องการแต่งหน้าไปแล้วนะครับเมื่อเพลงสักครู่นี้ครับมันมีความหมายยังไงฮะทำไมมันเป็นเพลงคู่กันแล้วผมเห็นคุณพ่อบางครั้งก็มีอารมณ์เศร้าคุณแม่ก็แบบมีอารมณ์งอนอะไรอย่างนี้มันยังไงฮะมันแบบ
ฮะ
ความหมายของเพลง
ความหมายก็ตีหนีมาคือว่าเป็นฟู่หมาใช่ไหมเป็น
อืมใช่ค่ะ
รู้จักฟู่หมาไหม
ฟู่หมาคือทหาร
พระราชลูกเขยพระราชบุตรเขยของฮ่องเต้
อ๋อบุตรเขย อืม
อันนี้เป็นองค์หญิงใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
ไอ้ตอนนี้มีเกิดเรื่องที่ว่าอาจจะต้อง
อืม
มันประเทศมันรบกัน
พระราชทานให้ จะต้องมาออกศึกใช่ไหม
อ๋อ
ไม่ต้องไปเขาแบบ ต้องฆ่าในวังทุกคนต้องฆ่าผู้หญิงเจ้าหญิงต้องฆ่ากันหมดไม่ให้มันอยู่เพราะว่าเดี๋ยวตนทำร้าย
อ๋อ ครับ
เลยให้เขาก็รอดไปอยู่ที่วัด
อืม
แล้วก็พระเอกก็หาเจอแล้วก็แต่เขาบอกว่าก
อืม
ลัวว่าเดี๋ยวมัน สมัยราชวงศ์นี้อ่ะ
ครับ
มันจะทำลายเขาอีกเพราะว่าเขาเป็นเจ้าหญิง
อ๋อ
อืม
ก็เลย
สมัย ราชวงศ์ก่อน
ต้องฆ่าตัวตายเอง
แต่เขายังไม่แต่ง
อ๋อ
แต่ยังไม่แต่ง แต่งตั้งแล้วแต่ยังไม่ทันแต่งงานก็รบกัน
อ๋อ
เลยอยากให้แต่งใหม่แต่งใหม่ก็เขาบอกว่า ถ้าแต่งใหม่ถ้าเราเข้าวงราชวงศ์ใหม่ถ้าสำเร็จ เราก็ตายด้วยกัน
โอ้โห
คือฉากนี้เศร้า
นัดไว้นัดไว้เออ
คือฉากนี้เศร้า
เออเออเออ
เศร้าใช่
อืม
คือ
ไหมฮะ
เศร้า
เห็นไหมการร้องงิ้วเนี่ยก็เหมือนกับงิ้วทั่วไปปักกิ่งก็ต้องใช้เสียงเทียม
ครับ
ก็เรียกเจียเซิน
อืม
อืม
เห็นไหมคุณแม่ร้องตาตาแต่อะไรที่ปกติทุกวันก็จะต้องตะเบงเสียงไม่ทราบคุณแม่เดี๋ยวนี้ยังมีตะเบงเสียงไหมอยู่ที่บ้าน
ครับ
ใช่ต้องหัดไม่หัดไหม
หัดร้องไหมมีไหมฮะ
เอาเหรอครับ
เสียงมันแหบ
ต้องหัด
วิธีการหัดร้องต้องตะโกนเหรอครับ
จะโอ้ยอะไร
อ๋ออย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
นี่ไม่ทราบว่าที่เวลาอยู่ที่บ้านนั้นถ้าสมมติคุณใดหรือว่าญาติอยู่ที่บ้าน
ใช่เขากลับบ้านก็
เขาคุณตะเบงอย่างนี้เขามีความว่า
ตกใจ
ตกใจเคยมีเพื่อนที่บอกว่าอยู
เลย
ครับครับ
่ยูโรปอ่ะ
ครับ
ก็ฝรั่งเขาบอกว่าโอ้ยคนเนี้ยเขาว่าหัดร้องอ้าโอ้เขาบอกโอ้ยประสาทคุณประสาทอยู่ข้างบ้าน
ครับ ครับ
นะครับ
ทีนี้ตอนคุณแม่ผมถามว่าตอนที่ไอ้งิ้วกวางตุ้งไปแสดงที่ปารีสอย่างนี้คนดูเยอะมากไหม
ครับ
เยอะเยอะแต่ว่า
เยอะเลยไหม แสดง
คนจีนทั้งหมดเลยทั้งหมดที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสเขาก็ซื้อตั๋วมา
ครับ เอาซื้อไปดูแล้วก็มี
ตั้งแต่เช้าถึงตึกเลยนะไม่
เลย
อ๋อเหรอครับ
ไปไหนเลยไม่ทานข้าวไม่อะไรทั้ง
โอ้
แบบนี้เลยหรือเปล่าฮะเนี่ยฮะอันนี้คือตั๋วหรือเปล่าฮะคุณผู้ชมครับนี่คือตั๋วรอบหรือเปล่าฮะ
ใช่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  ที่รายการว่ามีรายการ
นี่รายการมี
อ๋
อะไรมั่งที่ประเทศไหน
รายการ
อครับครับครับ
เล่นอะไรประเทศไหนมาร้องอะไรอย่างนี้
คุณตั๊กรู้ไหมเวลาการแสดงนี้ว่าคนจีนเขาเป็นอย่างนี้เวลาเขารักศิลปะของเขานะ
ครับ
ทั่วโลกนี่ว่าไปแสดงที่ไหนเขาจะนั่งเครื่องบิน ไอ้ตั๋วนี่มันถูกกว่าการเดินทางอีก
อืม โอ้โห
ใช่ไหม
นี่เขาแบบ
ใช่ไหม จากฮ่องกงบินไป
ครับ
แคนาดาหรือบินไปปารีสเท่าไหร่
ครับ
ตั๋วอาจจะไม่ถึง1,000 2,000 บาท
ครับ
แล้วแต่ว่าค่าเดินค่าที่พักเท่าไหร่
แพงกว่าโอ้โหสุดยอดสุดยอดจริงๆครับ
ก็เหมือนคนไปดูฟุตบอล
เหมือนฟุตบอลโลก
ผม นะครับเรียกว่าเขาถึงบอกไงบอกว่าคนจีนเนี่ยไม่มีวันหายจากโลกนี้ไปได้
ใช่
แล้วยิ่งขยายไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับ
จริงๆคือน่าชมเชยมากคุณแม่ก็ดีหรือคนที่ ในประเทศไทยหรือกรุงเทพนะที่อนุรักษ์หรือส่งเสริม
ครับ
ด้านงิ้วกวางตุ้งอันนี้นะคือว่าโดยที่เสียสละ นะทั้งทรัพย์สมบัติทั้งนะทั้งเวลา
ครับ
มาทำงานชิ้นนี้นะฮะแล้วก็ไม่มีรายได้ ครับแต่เป็นกุศลทั้งหมดทีนี้คุณแม่รู้สึกว่าจะไปแสดงตั้งหลายแห่งมีไหม ที่ภาพที่การแสดงของคุณแม่ อยากจะให้ผู้ชมเขาดูผลงานของคุณแม่และก็คุณ
โอ้โหถ้าเป็นแบบนี้นะอาจารย์ผมว่าเราไปชมกันในเบรกหน้าดีไหมครับ
ดีนะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราชมกันตอนนี้ผมเชื่อเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับเวลาคงไม่พอแน่ๆเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในเบรกหน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ไปพบกับผลงานของคุณแม่แล้วก็คุณพ่อผมเรียกชินแล้วนะฮะคุณแม่คือตัวพระตัวนางเลยครับว่าไปทำการแสดงที่ไหนบ้าง
ครับ
แล้วก็มีได้รับการต้อนรับจากประเทศอะไรบ้างที่ไหนบ้างไปดูกันครับว่าคนจีนนั้นเขารักคนจีนกันอย่างไรจริงๆแล้วเรา
ยังไง ครับ รักศิลปะ
ครับกับศิลปะนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งคุณแม่และคุณพ่อด้วยครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับเดี๋ยวเราไปพบกันในเบรกหน้านะครับไปพบกันครับว่าผลงานการแสดงของคุณแม่นั้นมีอะไรมากมายขนาดไหน
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับ
สักครู่เดียวครับ